กล้องพร้อม slate พร้อม ทุย action
ท่านผู้ชมครับวันนี้ในการแข่งขันที่เทพนครนะครับผมนั่งอยู่ตรงนี้นั่นก็หมายความว่าผมไม่ได้ไปสนามไม่ใช่ผมไปสนามมาแล้วก็ไปอยู่ในบรรยากาศสนามแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปาร์ตี้ของหมูหยอง Racing Team เซเว่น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 โลโก้เขาเหมือนร้านเซเว่นร้านสะดวกซื้อแล้วก็เจ็ดเขาเนี่ยจะมีเจ็ดสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างห้าแล้วแต่หมูหยองเลยแน่นอนเราไปดูบรรยากาศปาร์ตี้มันๆของหมูหยอง Racing แล้วก็ค่าสมัครเจ็ดร้อยบาทวิ่งได้เจ็ดรุ่นเงินรางวัลเป็นหมื่นหมูหยองมันบ้าไปแล้วเข้าไปดูครับ
Hey, yo, Jim, man, why don't you, why don't you kick some of that, you know? You, you know how you do it, man. It's a trip. People don't even believe we're together right now. But, but, but tell your story. You know the one I like. Say it for me.
Riders on the storm.
Riders on the storm. Into this house we're born.
เอาละครับเรามาชมภาพบรรยากาศการแข่งขันกันต่อนะครับ ในงานครับ Seven Racing Drag Day นะครับนี่ครับหมูหยองตัวจริงครับ วันนี้มาจับไมค์เป็นพิธีกรเองเลยครับ ดูใส่มงใส่หมวกแล้ว นี่ครับ เป็นครับผู้หญิงลันลาคนดังครับ ตัวขับของ Seven Racing Drag เลยนะครับ ใช้ Honda บี โอ วิ่งเล่นครับวันนี้ นี่ครับแฟนๆมาขอถ่ายรูปครับคนดังสองคนนี้ครับ ผู้หญิงเก่งในวงการหนึ่งคนครับ เดี๋ยวเรามาชมเบกเก็ตกันครับ นี่ครับในวันนั้นครับทีมวาสนาก็มากันเยอะแยะเลยครับ เป็นแฟนพันธ์แท้เทพนครนะครับ นี่ครับจบเบกเก็ตไปมาชมรุ่นแรงกันต่อครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น Turbo Standard ก่อนเลยครับ นี่ครับ ความรุนแรงเริ่มมากขึ้นแล้วครับ อีกหนึ่งคันครับเพิ่งเสร็จแล้วตัวแรงจากปิ่นเกล้าดีเซลครับ อ๋อนิวดีแม็ก คาร์บอนทั้งคันนะครับ นี่เสียงดังเลยครับหมูหยองครับ ตัวแรงครับตัวสวนส้มนรงชัย มาขอ test run ครับอันนี้คันนี้เทอร์โบใหญ่นะครับ นี่แน่นอนครับยีราฟซิ่ง หรือยกสูงนี่ครับ นี่ครับ ค่ำคืนนะครับตัวแรงจากเจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐม สิบจุดห้า เลยครับเป็นไงครับ นี่ครับเรามาดูนะครับในรุ่น ยีราฟซิ่งยกสูงก็ต่อนะครับ คันนี้น่าจะเป็นตัวแรงจากออฟโอสปีด นี่ครับเรามาดู ตัวแรงตัวเด่นในค่ำคืนนั้นอีกคันนะครับ จากช่างจิวนะครับ นี่ครับเสียงนี้ นี่ครับ นี่ก็ว่ารถไฟออกนะฮะ นี่ครับวันนี้ครับสนุกสนานครับรับถ้วยไปครับ นี่ครับโฉมหน้าเจี๊ยบเซอร์วิสนี่ออปโปสปีด แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่หน้าครับมาดูกันว่ารายการเราอาทิตย์หน้าจะมีอะไรมันๆไหมท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ